ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸกคนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการ Jailbreak iOS หรือว่า iPhone เนาะแทบทุกรุ่นเนาะที่ว่ามันรองรับการ bypass เนาะอย่างเช่นนับตั้งแต่ iPhone 5s หา iPhone X เนาะทุก iOS เนาะในมื้อนี้เราจะมาสอนละเอียดแบบละเอียดยิบเลยเนาะที่เพราะว่าหลายๆคนเบิ่งคลิปเฮาหรือว่าซื้อคลิปที่จะเฮาไปแล้ว มีปัญหาเรื่องการ jailbreak มักส่งข้อความมาถามเฮาตลอดเนาะแล้วก็ jailbreak บ่ผ่านนั่นนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็หาไฟล์ jailbreak แน่ก็ว่าเจ้าขอไฟล์แน่บางคนก็ขอแต่ไฟล์เนาะขอไปก็ว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอนแบบละเอียดเนาะนับตั้งแต่ iPhone 5s เนาะหา iPhone X หรือว่านับตั้งแต่ iOS 12 หา iOS 14 14.7 สูงสุดณปัจจุบันนี้หรือว่า iOS 12.5.3 หรือ 14.7 เนาะบ่ว่าจะเป็น 14.6 14.7 ก็ได้คือกันไฟล์นี่ละเอียดทุกขั้นตอนเนาะก่อนอื่นมาเลยเนาะขั้นตอนทำอีเลยเจ้าเปิด3U2 นี่ขึ้นมาก่อนเนาะถ้าว่าเจ้ายังบ่มีไปดาวน์โหลดเอาเนาะคลิปสอนดาวน์โหลดเราก็เคยสอนไปแล้วเนาะเปิดมันขึ้นมาแล้วก็เชื่อมมือถือเจ้าก็ไปคลิกอนุญาตในมือถือของเจ้าเนาะเครื่องของเจ้าบ่ว่ามันจะเป็นเครื่อง Open Menu หรือว่าเครื่องที่มันติดหน้าสวัสดีแล้วเนาะที่เจ้าต้องการ jailbreak เพื่อ bypass แล้วเนาะเจ้าก็เปิดขึ้นมาแล้วเจ้าก็เบิ่งมือถือของเจ้าว่ามันเป็น iPhone อีหยังเนาะอันนี้เฮาเบิ่งตัวอย่างซื่อๆเนาะแต่ว่ามันรองรับนั้นนับตั้งแต่ 5s หา iPhone X นั่นล่ะบ่ว่าเจ้าจะเป็น iOS หยังก็อย่าเนาะบ่สนณปัจจุบันนี้ของเฮานี่เป็น iOS 14.6 เนาะ iPhone 7 iOS 14.6 Jailbreak นี่มันบอกว่า no เนาะหลังจากเฮาฮู้แล้วเนาะเฮาก็ไปดาวน์โหลดไฟล์เนาะส่วนไฟล์ Jailbreak หรือว่าไฟล์อัน checkra1n มันเนาะให้เจ้าดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะคลิกเข้าไปเนาะมันจะมีก็ขึ้นมาประมาณนี้คลิกดาวน์โหลดไปซะเนาะให้มันสำเร็จเนาะแต่ของเฮาดาวน์โหลดสำเร็จแล้วตัวอย่างแบบละเอียดยิบทุกขั้นตอนอันนี้เป็นไฟล์ checkra1n 0.12.4 เป็นตัวล่าสุดเนาะที่มันรองรับนับตั้งแต่ iOS 12 หา 14.7 ล่าสุดเนาะใน iOS 14 ส่วน iOS 15 นี่มันยังบ่รองรับเนาะหลังจากจะดาวน์โหลดมาแล้วเนาะเจ้าก็ต้องแตกไฟล์มันออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะเป็นโฟลเดอร์ประมาณนี้และสิ่งหนึ่งอีกที่เจ้าต้องมีก็คือเจ้าต้องมีแฟลชไดรฟ์เนาะหรือว่า USB หรือว่า SD card ของเจ้าเชื่อมกับคอมของเจ้าความจุ500 เมกขึ้นไปเนาะของเฮาเป็นตัวนี้เนาะ7กิก8กิกตัวนี้เฮาจะขอ format ก่อนจะมีข้อมูลยังสำคัญก็สำรองไว้ก่อนถ้าบ่มีหยังก็ format เลยเนาะการ format เจ้าก็เลือกเป็นไฟล์ system นี่ให้เป็น32เนาะเพราะว่าบางคนไป format แบบเป็น NTFS นี่มันจะเป็นไฟล์มันจะเป็นประเภท hard disk เนาะฉะนั้นเวลาเจ้าเชื่อมเจ้าสั่งบูตสั่งหยังมันจะมีปัญหาฉะนั้นเจ้าเลือกเป็น32 FAT 32แล้วก็มาคลิก start โอเครอ เนี่ย สำเร็จแล้วเนาะ หลังจากสำเร็จแล้วเจ้าก็มาในไฟล์ที่เจ้าแตกออกมากี้นี้เนาะ ตัวนี้เนาะ คลิกเปิดขึ้นมา มันจะมีไฟล์ Rufus อยู่ในนี้เนาะ 3.14 เวอร์ชันล่าสุด ถ้าว่าบ่มีก็ไปดาวน์โหลดเอาตามอินเทอร์เน็ต พิมพ์ตามนี้นี่ล่ะเนาะ คลิกเปิดมันขึ้นมา มันจะเด้งมาประมาณนี้ ถ้าเจ้าเชื่อมแฟลชไดรฟ์เจ้าแล้วเนาะ มันจะเด้งขึ้นมาว่าชื่อแฟลชไดรฟ์เจ้าเป็นอีหยังเนาะ ช่องหยัง ช่อง F เนาะ ความจุเท่าใดเนาะ ของเฮามันเด้งมาออโต้ หลังจากมันเด้งขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็โอเค มาคลิกคำว่า select หรือว่าเลือก แล้วก็ไปที่เฮาจะเก็บไฟล์ที่เฮาแตกไฟล์มากี้นี้ ของเฮาอยู่หน้าเดสก์ท็อป ก็เลือกไปที่เดสก์ท็อป เลือกไปที่ตัวนี้เนาะ Seglen 0.12.4 คลิกเข้าไปหาตัวนี้เนาะ คลิก Open มันเด้งมาในหน้านี้ มันเลือกอีก อันนี้สำคัญอีกเนาะ ที่หลายคนอันเห็นแล้วมักมีปัญหา ก็คือคอมของท่านผู้ชมอาจจะเป็นรุ่นเก่า หรือว่ารุ่นกลาง หรือว่ารุ่นใหม่เนาะ ให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น MBR เนาะ MBR นี่มันจะซัพพอร์ต บ่ว่าจะเป็นระบบ BIOS หรือว่าระบบ UEFI มันก็รองรับทั้งสองเลย ถ้าว่าไผที่มาเลือก GPT นี่มันจะรองรับแต่ระบบ UEFI เท่านั้น ถ้าว่าคอมบางคนมันอาจจะเป็นรุ่นเก่าๆนะ ฉะนั้นการเข้าโหมด UEFI หรือว่าการบูตโหมดนี่มันจะยากนิดหนึ่ง จะต้องไปเปิดหลายขั้นตอน ฉะนั้นแนะนำให้เจ้าเลือกเป็นตัวนี้ หรือว่าบางรุ่นมันอาจจะบ่ซัพพอร์ตเนาะ ฉะนั้นให้เจ้าเลือกเป็น MBR นี่ เพื่อความชัวร์ไว้ก่อนเนาะ คลิกตัวนี้เนาะ แล้วก็ประเภทไฟล์นี่คือกันอีก ที่เฮาบอกว่าให้เลือกเป็น 32 เนาะ FAT32 เพราะจะเลือกเป็นประเภทฮาร์ดดิสก์ เวลาเจ้าไปสั่งบูต เจ้าจะหามันบ่เห็น เจ้าหาเห็นเดี๋ยวเจ้าสิงงอีกว่ามันเป็นประเภทแบบใดเนาะ ฉะนั้นให้เลือกเป็น FAT32 แล้วก็คลิก Start คลิกโอเคอีกบาดหนึ่ง รอ โอเคเนาะ ถ้าว่ามันขึ้นคำว่า Start กับ Close นี่แสดงว่าสำเร็จแล้วเนาะ คลิกคำว่า Close หรือว่าปิดไป ถ้าสำเร็จแล้วคลิกตัวนี้ปิดไปเนาะ บัดนี้หลังจากเฮาสร้างไฟล์บูต ไฟล์เจลเบรกมันสำเร็จแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาปิดคอม หรือว่ารีสตาร์ทคอม แล้วหลังจากคอมเปิดมาใหม่ปุ๊บ เจ้าก็กดเพื่อเข้าเมนู เพื่อเข้าบูตเมนู หรือว่าบูตไบออส ไปตั้งค่าไบออสให้มันบูตผ่านแฟลชไดรฟ์ของเจ้า เพราะว่าปกติคอมเฮาปิดเปิดมาใหม่มันต้องบูตวินโดว์ขึ้นมาเนาะ แต่ในนี้เฮาจะเปลี่ยนจากให้มันบูตวินโดว์ ให้มันมาบูตแฟลชไดรฟ์ของเฮาที่เฮาสร้างมากี้นี้ สร้างไฟล์เซ็กเลนมาเนาะ ให้มันบูตขึ้นมา เฮาจะเจลเบรกมันเนาะ ส่วนหลายคนอาจจะงงอีกว่าคอมของตนเองหั่น จะกดบูตเมนู หรือว่าจะกดไบออส กดจั่งใดเนาะ ฉะนั้นเฮาจะเปิดให้เบิ่งตัวอย่างคร่าวๆเนาะ นี่เนาะ เจ้าเบิ่งในนี้เนาะ แล็ปท็อปเนาะ โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อปเนาะ ASUS บูตไบออสคีย์เนี่ยก็คือ F2 ส่วนบูตเมนูคือ ESC เนาะ ส่วน PC หรือว่าตั้งโต๊ะเนาะ หรือว่าเดสก์ท็อป ASUS เนาะ ถ้าว่าบูตไบออสคีย์มัน หรือว่ากดไบออสมัน ปุ่ม Delete เนาะ หรือว่า DEL แล้วก็บูตเมนูเป็น F8 เนาะ ฉะนั้นของเฮานี่เป็น ASUS เนาะ ROG เนาะ Z490 ฉะนั้นเราจะกด F8 ส่วนของท่านผู้ชมเบิ่งเอา ของท่านผู้ชมเป็นรุ่นอีหยังเบิ่งเอาแล้วก็มาสังเกตเอาเนาะ หลังจากเจ้าฮู้แล้ว BIOS หรือว่าจะไปน่าจะฮู้แล้วของเจ้าของเนาะ หลังจากขั้นตอนต่อไปเฮามาปิดคอม ก่อนเฮาจะปิดคอม เฮาจะบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อท่านผู้ชมคนใดต้องการอยากเข้า Recovery หรือว่า DFU Mode ของมัน บางคนอาจจะกดบ่เป็น อาจจะเป็น iPhone 8 iPhone X เนาะ เจ้า หรือว่า iPhone 7 กดเข้า DFU Mode มันหั้นบ่ได้เนาะ เจ้าก็มาเลือกในคำว่า Toolbox ตัวนี้เนาะ แล้วก็มาเลือกคำว่า Enter Recovery Mode หรือว่า REC หมายถึงย่อมาจาก Recovery Mode นั่นแหละเนาะ คลิกตัวนี้มันก็จะเข้า Recovery แต่ว่าในคลิปของเฮานี่เฮาจะบ่เข้าเนาะ เฮาจะเฮ็ดให้เบิ่งตัวอย่าง หลังจากนั้นนี่แล้วก็ปิดคอมเฮาเนาะ
มือถือของเฮาเนี่ย เฮาจะบ่เข้า Recovery Mode มันเนาะ เฮาจะเชื่อมธรรมดานี่เนาะ บาดนี้ให้ท่านผู้ชมคลิกปิดคอมเนาะ หรือว่า Restart คอม ถ้าว่าไผที่ให้มันง่ายก็ Restart เลย ถ้าว่าไผที่เดี๋ยวบ่เข้าใจแล้วกดบ่ทันอีก ให้กดปิดไว้ก่อนเนาะ ปิด shutdown ไว้ก็ได้เนาะ เพราะว่าหลายคนอาจจะกดบ่ทัน เดี๋ยวไม่มีปัญหาอีกเนาะ รอมันปิดก่อนเนาะ มันปิดปุ๊บ ให้มันดับสนิทก่อน คอม เจ้าสังเกตคอมเจ้าให้มันดับสนิทก่อน แล้วเจ้าก็คลิกเปิดมันขึ้นมาใหม่ แล้วหลังจากนั้นก็เจ้ากดปุ่มบูตเมนูของเจ้า หรือว่า BIOS ของเจ้าเนาะ ส่วนของเฮานี่กด F8 นะครับ จะให้ได้เบิ่งนะครับ เปิดคอมแป๊บหนึ่งเนาะ หลังจากจะเปิดคอมขึ้นมาปุ๊บ เจ้าก็คลิกเลยเนาะ คลิก F8 ของเฮา F8 เนาะ คลิกรัวๆ เนาะ บ่แม่นคลิกย้ำๆ รัวๆ รอได้มันขึ้นมาเด้ เห็นบ่ เจ้าคลิกถึงต้องมันจะขึ้นมาประมาณนี้ เจ้าก็มาเบิ่งบาดนี้เนาะ ถ้าว่าเจ้าสร้างไฟล์บูตมาแบบที่เฮาแนะนำไปกี้นี้เนาะ ถ้าว่าของผู้ใดที่มันรองรับ UEFI ให้เจ้าเลือกเป็น UEFI เนาะ ถ้าว่าไผที่มันบ่รองรับ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง มันจะมีชื่อ USB ของเจ้าเนาะ แฟลชไดรฟ์ของเจ้า ของเฮานี่เป็น SanDisk เนาะ มันจะมีคำว่า USB แฟลชไดรฟ์ USB SanDisk ของเจ้าเนาะ แต่ว่าของเฮานี่ เฮาเลือกมาแบบตั้งค่าให้มันเป็น UEFI เพราะว่ามันจะบูตไวกว่าเนาะ เพราะว่าคอมเฮามันเป็นรุ่นใหม่ เมนบอร์ดแทบจะล่าสุดเนาะ Gen 10 อันนั้นเฮาก็คลิกตัวนี้เลย Enter เลยเนาะ แล้วก็รอมันบูตขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ส่วนมือถือของเฮานี่ก็ไม่ได้เบิ่งเนาะ เบิ่งให้ รอนะ มันอาจจะโดนนิดหนึ่ง เดี๋ยวรอมันขึ้นมาเนาะ โอเค มันขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ที่สำคัญเลยบาดนี้เนาะ มือถือเฮามันยังอยู่ในโหมดนี้ มันถามว่าคลิกเชื่อถือบ่ ถ้าว่าไผที่เปิดหน้าเมนูได้เนาะ มันก็จะคลิกเชื่อถือ ถ้าว่าไผที่มันติดหน้า Hello นะ สวัสดี ก็คือกันแหละ เจ้าบ่ต้องสนใจว่าของข้อยมันเปิดเมนูได้เนาะ คือกันนั่นล่ะ เพราะว่าขอแต่มือถือมันเชื่อมกับคอมเท่านั้นเนาะ ให้เจ้ามาคลิกเชื่อถือมันเห็นบ่ มาคลิกเชื่อถือหรือว่าอนุญาตมันเนาะ คลิกเชื่อถือ แล้วให้เจ้าใส่ลูกศรในคีย์บอร์ดเจ้านี่เนาะ เห็นบ่ สังเกตได้นี่ มันจะอยู่ในนี่ ปกติเฮาต้องคลิกมาที่สตาร์ทเนาะ ถ้าว่าให้เฮาใส่ลูกศรตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ลูกศรสี่ตัวในคีย์บอร์ดของเฮานี่เนาะ เห็นบ่ หลายคนยังบ่จักว่ามาในนี้แล้วใส่เมาส์บ่ได้เนาะ กดบ่ได้ บ่จักแล้วสิอธิบายเนาะ เมื่อยอธิบายกับเขา ให้เจ้าคลิกตัวนี้ลูกศรเจ้าเนาะ เห็นบ่ เลื่อนไปเลื่อนมา ถ้าว่าเจ้าคลิกในเมาส์ ในลูกศรสี่ตัวที่เฮาบอกแล้วเนาะ ให้เจ้าคลิกไปแบบนี้เนาะ ถ้าว่ามันเด้งกลับไปกลับมา มันข้ามคำว่าสตาร์ทเนาะ มันเข้าไปหาสตาร์ทบ่ได้ ก็คือว่ามือถือเจ้ามันเชื่อมกับคอมแล้วเนาะ เจ้าสังเกตในนี้มันจะบอกว่า sorry iPhone 7 เนาะ global เนาะ is supported เนาะ but iOS 14.6 แม่นบ่ is not เนาะ support version เนี่ย 12.0 หา 14.5.1 มันบอก แต่เฮาบ่ต้องตกใจ ถึงว่าเฮาจะเป็น 14.6 ก็บ่ต้องตกใจเนาะ ให้เจ้ามาในคำว่า option เนาะ เลื่อนเมาส์เจ้า ถ้าว่าจะอยู่ในตัวนี้ ให้เจ้าเลื่อนมา option คลิก enter บาดหนึ่ง ให้เจ้าเลื่อนไปหาตัวคำสั่งเทิงสุดเนาะ enter บาดหนึ่งเนาะ ให้มันไขว่เอาเนาะ ให้มันกากบาทเนาะ โอเคเนาะ มันกากบาทแล้วก็เลื่อนลงมาหาคำสั่งที่สองจากด้านล่างเนาะ ก็จะเรียกว่าจากด้านลุ่ม หลายคนก็บ่เข้าใจอีก ก็มาหาคำว่า skip นี่ คลิก enter อีกคือเก่าเนาะ ให้มันติดอันนี้แล้วก็คลิกมาหาคำว่า back ในลุ่มนี่เนาะ เห็นบ่ คลิก enter ไป แน่ บาดนี้มันจะเด้งสตาร์ทขึ้นมา เห็นบ่ มันจะบ่มีสีฟ้าแล้ว เจ้าสามารถเลื่อนหาสตาร์ทได้ ใส่ลูกศรนั่นแหละเลื่อนหาได้ เห็นบ่ เจ้าก็คลิก enter บาดนี้เบิ่งเนาะ เฮาคลิก enter ที่สตาร์ทนี่ มันเด้งขึ้นมาหน้านี้แดงๆ นี่ เห็นอยู่บ่ เจ้าคลิก enter เลยเนาะ อันนี้มันบ่เห็น มันขึ้นมาคลิกว่าให้เฮาคลิกโอเคเนาะ เพราะว่ากล้องมันอันสะท้อน โอเคเนาะ คลิกโอเคเลย มาในนี้คลิก enter อีกบาดหนึ่งเนาะ หรือว่า next ไป สังเกตมือถือเฮามันจะดับแล้วมันจะเกียมเข้า มันบอกว่า enter recovery mode เนาะ รอแป๊บหนึ่ง ทุกรุ่นเนาะ เป็นแบบนี้ นับตั้งแต่ 5S หา iPhone X เดี๋ยวมันจะเด้งมาประมาณนี้เนาะ ถ้าว่าเป็น iPhone 6 ลงไป มันจะเด้งมาเป็นรูป iTunes เนาะ แล้วก็มีสายสากประมาณนี้ แต่ว่า iPhone 7 ขึ้นไป มันจะเป็นรูปหน้า รูปคอมเนาะ รูปโน้ตบุ๊กขึ้นมา แล้วก็มีสายสากเนาะ เด้งมาในหน้านี้สำคัญเนาะ ในหน้านี้หลายคนอันบ่ผ่านอยู่ในหน้านี้เนาะ ก็ยังบ่เข้าใจเนาะ เจ้าสังเกตในมันชี้ในนี่เนาะ มันชี้ลูกศรมันบอกในนี่เนาะ เห็นบ่ มันบอก side button เนาะ แล้วก็ volume button volume down เนาะ ให้เจ้าคลิก enter ที่คอมปุ๊บ แล้วเจ้าให้กดสองปุ่มนี่ ก็คือว่าปุ่มเปิดเครื่อง หรือว่าปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงเนาะ หรือว่าปุ่ม volume down ของมันเนาะ คลิก มันจะมีหนึ่ง คลิก start มันบอกว่าทำอิดเลย เฮาคลิก start หรือว่าคลิก enter ที่คอมพิวเตอร์ของเฮา แล้วก็ที่สองมาให้เจ้ากดปุ่ม side button หรือว่าปุ่ม power หรือว่าปุ่มปิดเปิดเครื่อง แล้วก็สามก็คือปุ่ม volume down หรือว่าปุ่มลดเสียงเนาะ กดสามปุ่มนี่ สองปุ่มนี่กดค้างไว้ หลังจากจะคลิก enter แล้วจะกดสองปุ่มนี่ค้างไว้เนาะ กดสองปุ่มนี่ค้างไว้แล้วสังเกตคำสั่งอันเปิดเครื่อง ปิดเปิดเครื่อง หรือว่าปุ่ม power หรือว่า side button นี่ มันจะนับ cooldown สี่ เห็นบ่ มันจะบอกว่า cooldown สี่เนาะ คูลดาวน์ 4 มันจะให้เบิ่งเนาะ คูลดาวน์ 4 แล้ว หลังจากนั้นมัน 4 3 2 1 0 นะ ให้วาง วางปุ่มเปิดเครื่อง ส่วนปุ่มลดเสียงกดค้างไว้คือเก่าเนาะ จนกว่ามันจะนับ 9 8 7 5 ฮอด 0 ฮอดมีหน้าต่างมันวิ่งขึ้นมาแล้วค่อยวาง เอาเบิ่งเด้อ เฮาคลิกเอนเทอร์ในคอมก่อนเนาะ คลิกเอนเทอร์ก่อน คลิกเอนเทอร์บาดหนึ่ง เตรียมกดนะ มือเฮาเตรียมกด หลายคนก็ โอ้ย จับกล้องเนี่ย กดบ่เป็น มาเบิ่ง นี่คลิกเอนเทอร์ค้างไว้ บาดนี้สังเกตมัน 3 2 1 0 วาง เดี๋ยววางเปิดเครื่อง ส่วนปุ่มนี้กดค้างไว้คือเก่า ปุ่มลดเสียงมันเนาะ สังเกตมันจะ 4 3 รอแป๊บหนึ่ง มันเด้งหน้าวิ่งขึ้นมา ปล่อย บ่ปล่อยหมดสอง รอบาดนี้เนาะ สังเกตในหน้าจอมือถือเจ้า ถ้ามันผ่านมันจะมีโลโก้ขึ้นมา รอเนาะ รอ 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 เด้ เห็นบ่ มันขึ้นหน้าโลโก้นี่ เดี๋ยวมันมีข้อความวิ่งขึ้นมา เด้ แบบนี้ ผ่านชัวร์เนาะ นี่ รอแป๊บหนึ่งมันจะบูตขึ้นมาหน้าปกติ หน้าที่มันติดอยู่ โอเคเนาะ ถ้าว่าของท่านผู้ชมมันติดหน้าสวัสดี มันก็จะบูตมาหน้าสวัสดีเนาะ ก็คือว่ามันเจลเบรกแล้วแล้ว ถ้าว่าไผที่ติดหน้าอันพาสโค้ดเนาะ หรือว่าหน้าดิสเอเบิล หรือว่าหน้าบ่ให้ใช้ iPhone มันก็จะกลับมาในหน้าบ่ให้ใช้ iPhone ของเจ้า ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ถ้าว่ามันสำเร็จมันจะขึ้นคำว่า All done อันนี้คือสำเร็จ แต่มันมีบางกรณีบางคนหั่น มันขึ้นหน้าโลโก้ในมือถือของเจ้า แล้วก็มันบูตมาหน้าปกติ หน้าที่มันติดอยู่แล้ว แต่ในคอมเฮามันขึ้นเออร์เรอร์บางอย่าง ถ้าว่ามันบูตขึ้นมาโลโก้ แล้วก็มีข้อความวิ่งตามแบบกี้นี่ บางทีมันบ่ขึ้น All done มันก็ผ่านเนาะ แล้วก็ส่วนไผที่มันติดพาสโค้ดเนาะ ติดรหัสหน้าจอ เวลามันมาในนี่ ในคอมเฮา มันจะวิ่งมาประมาณนี้เนาะ มันจะอยู่เคิ่งๆ ในนี่เนาะ มันจะบ่ไปสุด แต่ในมือถือของเฮามันขึ้นโลโก้ ตามที่เฮาบอก โลโก้เจลเบรกกี้นี่ แล้วก็มีข้อความลิงก์ขึ้นมาเป็นกี้นี่แบบตามในของเฮากี้นี่ ก็คือว่ามันผ่านแล้ว แต่ว่ามันจะบ่แล่นตาม เพราะเป็นหยังมันจึงบ่แล่นตาม ก็คือเครื่องของเจ้ามันติดรหัสหน้าจอ อันนี้คือกรณีคนติดรหัสหน้าจอมา ส่วนคนที่ติดหน้าสวัสดี และก็หน้าปกติเนาะ อย่างเช่นของเฮานี่ มันก็จะบูตมา มันก็จะมาคำขึ้นมา All done เนาะ แต่บางคนมันก็บ่ขึ้น All done แต่ว่าขอแต่ในมือถือเจ้ามันมีโลโก้ขึ้นมา แล้วก็มันมีข้อความวิ่งๆ ขึ้นมาตามที่ข้อยบอกกี้นี่ แล้วก็คือว่ามันผ่านเนาะ หลังจากนั้นเจ้าก็ปิดเปิดคอมเนาะ ปิดเปิดคอมแบบปกติ การปิดเปิดคอมใหม่หลายคนก็ถามอีก ปิดคอมบ่ได้ เปิดคอมบ่ได้ ก็คือเจ้ากดปุ่มปิดเปิดคอมเจ้าค้างไว้เนาะ เดี๋ยวมันก็ปิดเปิดเอง ถ้าว่าบ่เข้าใจ หรือว่ากด Control Alt Delete ให้มันรีบูตคอมใหม่ก็ได้คือกันเนาะ แต่แล้วเจ้าบ่ต้องกด BIOS แล้วนะ รอคอมมันเปิดขึ้นมาแบบปกติ เดี๋ยวเฮาจะเช็คให้เบิ่งว่าเฮาเจลเบรกกี้นี่มันผ่านบ่
มาเบิ่งเนาะหลังจากเฮารีบูตคอมเฮาขึ้นมาใหม่แล้ว หรือว่าปิดเปิดคอมมาใหม่แล้วเนาะ เข้าหน้าคอมปกติแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาจะไปเช็คเบิ่งว่าที่เฮา Jailbreak มากี้นี้มันผ่านแล้วบ่ ก่อนที่เจ้าจะไปคลิกบายพาสหรือว่าไปคลิกอย่างใดอย่างอื่น ตามที่เจ้าจะเฮ็ดเนาะ ให้เจ้าเชื่อมมือถือเจ้าเข้าใหม่กับคอมเนาะ ถ้าว่าเจ้าถอดออก ให้คลิกอนุญาตหรือว่าคลิกเชื่อถือมันเนาะ นี่จะเด้งขึ้นมาเนาะ ให้เจ้ามาเบิ่งเนาะ ของเฮานี่เป็น iPhone 7 เนาะ iOS 14.6 เนาะ สถานะ Jailbreak Jailbreak broken เนาะ เมื่อกี้นี่มันบอกว่า no เนาะ ปัจจุบันนี่มันเปลี่ยนเป็นคำว่า yes แล้วก็มันบอกว่า install AFC2 แล้วคือว่าการติดตั้งหรือว่าการ jailbreak ของเฮาผ่านแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เจ้าสามารถไปใช้โปรแกรมบายพาสเลยตามอัธยาศัยของเจ้า หรือว่าตามความต้องการของเจ้าว่าเจ้าจะใช้แบบฟรีหรือแบบเสียเงิน หรือว่าจะไปเฮ็ดอีหยังก็ตามใจเลยเนาะ อันนี้คือเฮามาสอน jailbreak แบบละเอียดทุกขั้นตอนเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมคนที่มีปัญหาเรื่องการ jailbreak หรือว่ามีปัญหาเรื่องการบายพาสเนาะ ให้เจ้าเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ เจ้าอย่าข้าม แล้วเจ้าบ่เข้าใจเดี๋ยวเจ้าจะมาถามอีกเนาะ ฉะนั้นคลิปนี้หวังว่ามันจะละเอียดสุดแล้วนะ ที่สอนมาเนาะ